สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับ Tablet แบรนด์ BMAX นะครับ รุ่นที่เราจะมารีวิววันนี้จะเป็นรุ่น i9 นะสำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้ Tablet ที่จอใหญ่ราคาประหยัดนะครับ โอ้โห วันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ส่วนสินค้านะครับ การจัดส่งการส่งออกเนี่ยก็เป็นการจัดส่งภายในประเทศไทยของเรานะ สินค้านี่คือมีวางจำหน่ายภายในประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันสินค้าเนี่ย ตัวนี้เขารับประกันตัวเครื่องให้ 1 ปีเต็มนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาภายใน 7 วันเนี่ยเขาไม่ส่งซ่อมให้นะ แต่เขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย ตัวนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของศูนย์ซ่อม ศูนย์บริการ ศูนย์ service นะครับ มีภายในประเทศไทยของเราอีกต่างหาก มั่นใจในเรื่องของการรับประกันหลังการขายได้เลยเพื่อนๆ แถมยังมีซ่อมด่วนภายใน 2 ชั่วโมงอีกต่างหากนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ารวดเร็วมากๆ และถ้าหากว่าใครอยากจะรู้จักกับแบรนด์ BMAX นะครับ รุ่น i9 ตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน เหมาะสำหรับการเอาไปเรียนออนไลน์นะครับ ให้ลูกให้หลานใช้ หรือจะเอาไว้ใช้เองก็ได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube มันเหมาะเจาะมากๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะ ผมชื่นชอบตรงที่ว่าเขามีศูนย์บริการศูนย์ซ่อมนี่แหละที่อยู่ภายในบ้านเราด้วย ตัวนี้มันถือว่าค่อนข้างสำคัญนะครับ อย่างแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาภายในกล่องเนี่ยจะเป็นสาย USB นะครับเพื่อนๆ ซึ่งสาย USB ของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะ กับเรทราคา 3,000 กว่าบาทได้พอร์ต Type C เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์หัวชาร์จของเขาเนี่ยตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดจะอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับ มีอะไรอีกเนี่ยมาดูกันหน่อย ก็ด้านล่างจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ จะมีอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆจะมีตัวสาย USB เนาะ แล้วก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะ ต้องบอกว่างานของเขานะครับ ฝาหลังเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับ แล้วก็เป็นงานด้านแบบขัดมันนะ เวลาที่เราจับเนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่ามันลื่นนะครับ มีสกรีนแบรนด์ของเขา BMAX นะฮะ ในส่วนของกล้องเนี่ยกล้องหลังมีมาให้ใช้งาน 1 ตัวนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีแฟลช LED เนาะ มีลำโพงด้วย 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะกับเรทราคานี้ อ่ะ มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันบ้าง ด้านล่างนะครับไม่มีปุ่มแล้วก็พอร์ตใดๆเลย ส่วนฝั่งขวานะครับ เรามาดูกันหน่อยก็จะมีช่องเสียบหูฟังนะครับ ขนาด 3.5 มีปุ่ม power มีปุ่ม volume บวก volume ลบ แล้วก็จะมีไมค์นะครับ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยจะมีช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ตัวนี้พอร์ตของเขาจะเป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่ Memory Card นะครับ รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ซิมได้นะ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องก็ไม่มีปุ่มแล้วก็พอร์ตอะไรทั้งสิ้นเพื่อนๆด้านหน้ามีกล้องไหมใช้งานทั้งหมด 1 ตัวนะครับมาดูกันในส่วนของความบางกันหน่อยนะครับ รุ่นนี้การดีไซน์ต้องบอกว่าค่อนข้างบางมากเลยนะ ความบางเนี่ยอยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตรนะครับ ต้องถือว่าเป็น Tablet ที่ขนาดบางมากๆใน rate ราคานี้นะ ปกติแล้วจะต้องหนากว่านี้แหละ แต่ว่าตัวนี้ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ชนิดของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับ เพื่อนๆขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ 10.1 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเป็น HD+ นะครับ นั่นก็คือ 1280x800 นั่นเองนะ ในส่วนของอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 60 Hz นะครับ ก็เป็นระดับเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Multi Touch เนี่ย รุ่นนี้นะครับจะสัมผัสหน้าจอพร้อมกันได้สูงสุดจะอยู่ที่ 10 จุดนะครับ ในส่วนของพวก CPU นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU Allwinner A133 นะครับ ตัวนี้ความเร็ววิ่งจะอยู่ที่ 1.6 GHz นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ย ตัวนี้มาพร้อมกับ Power VR GE 8300 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM นะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ RAM 2 GB ROM 32 GB นะครับ ถ้าพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลไม่เพียงพอต่อการใช้งานเนี่ย เพื่อนๆสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ ซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับสูงสุดจะอยู่ที่ 128 กิกกันเลยทีเดียว ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ เรามาดูกันหน่อยรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 10 นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรุ่นนี้นะครับรองรับ Wi-Fi อยู่ที่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ย กล้องหลังความละเอียดจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ในส่วนของพอร์ตชาร์จ เป็นพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C นะครับบลูทูธรองรับเวอร์ชัน 4.2 และนี่ก็คือสเปคของเจ้าตัว Tablet BMAX I9 นะครับ ดูกันที่ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับ แถบเมนูด้านบนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีในส่วนของ Wi-Fi Bluetooth โหมดห้ามรบกวน หมุนอัตโนมัติ สามารถ cast หน้าจอขึ้นทีวีได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแคปภาพหน้าจอ บันทึกภาพหน้าจอได้นะครับ แล้วก็จะมี Reading Mode นะครับ นั่นก็คือโหมดอ่านนั่นเอง หรือถ้าใครอยากจะปรับแต่งการตั้งค่าก็สามารถเลือกได้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของโหมดประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ไฟฉาย มีตำแหน่ง Hotspot นะครับ สามารถแชร์ Wi-Fi ได้ แล้วก็จะมีโหมดสลับสี ประหยัดอินเทอร์เน็ตมีธีมสีมืดนะครับ หรือว่าธีมสีเข้มนั่นเอง มีแสงตอนกลางคืน การแชร์ใกล้เคียงนะฮะ ต้องบอกว่าฟังก์ชันทางลัดต่างๆพวกนี้มีมาเหมือนกับพวกรุ่นแพงๆเลยนะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับแต่งการตั้งค่าได้ตามใจเลย มาดูกันในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะครับ การเข้าแอป Play Store เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ Wi-Fi จะรองรับอยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะโหลดพวกแอปพลิเคชันต่างๆ เกมต่างๆ ได้ทุกเกมนะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็สามารถรองรับได้หมดเลย แอปธนาคารเป็นยังไงรองรับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันหน่อยเนาะ แอปเป๋าตังนะครับ search ลองดูเนาะ เราก็กดติดตั้งไว้ได้เลยเพื่อนๆ อันนี้อาจจะรอสักครู่หนึ่งเนาะ จะโหลดได้ไวหรือว่าโหลดได้ช้าเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อด้วยนะว่ามันแรงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ขนาดไฟล์ก็อยู่ประมาณที่ 70 เมกนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่นะฮะ ความเร็วประมาณนี้ เราเตอร์ก็อยู่ไกลจากห้องรีวิวไปสักนิดนึงเนาะ หรือว่าจะเป็นพวกแอปธนาคารอะไรพวกนี้ ตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้แอปเป๋าตังโหลดไปได้เรียบร้อยแล้ว นี่ไงพวกแอปกรุงไทยเน็กนะฮะ พวกถุงเงิน เพื่อนๆก็สามารถที่จะโหลดได้เลยนะครับ ตัวนี้ มาดูกันที่การใช้งานพวก Facebook กันบ้างนะครับเพื่อนๆ เวลาที่เราไถดูฟีดข่าวเนี่ยมันจะประมาณนี้นะ มันอาจจะไม่ได้ลื่นมากมายนะครับ เพราะว่าหน้าจอมันก็ 60 เฮิร์ตซ์นะ เป็นระดับเริ่มต้นนะครับ ถ้าจะเอาเป็นพวก 90 เฮิร์ตซ์อะไร โอ้โห จะต้องเป็นพวกราคาแบบหลักหมื่นแล้วนะเพื่อนๆเนาะ feeling ในการ touch ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ 60 เฮิร์ตซ์นะ เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่รอโหลดนิดหน่อย ส่วนใหญ่แล้วกับ rate ราคานี้มันจะประมาณนี้อยู่แล้วเพื่อนๆนะ แต่สิ่งที่ผมประทับใจก็คือในเรื่องของสีสันหน้าจอนี่แหละที่ค่อนข้างสีสดนะครับ นี่ไง 60 เฮิร์ตซ์มันจะประมาณนี้เพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการเข้าเว็บเบราว์เซอร์กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น Google Chrome เนาะ เข้ามาที่เว็บสนุกแล้วกันนะฮะ ก็ถือว่าไม่ช้านะครับ ได้ประมาณนี้นะ ไม่ช้าเลย มาดูกันในส่วนของการดูหนังฟังเพลงผ่านพวกแอป YouTube กันบ้างเพื่อนๆ สำหรับเจ้าตัว i9 ตัวนี้นะครับ ความละเอียดที่ฮาร์ดแวร์สามารถดูได้จะเป็น 720p นะครับ สำหรับคลิปไหนที่สามารถดูได้จนถึง 1080p เนี่ย อันนี้เป็นที่ YouTube เขาปรับค่าความละเอียดให้นะ สำหรับ 720p เนี่ยถือว่าดูได้ดีไม่มีปัญหาเพื่อนๆ เราสามารถที่จะขยายดูจนเต็มหน้าจอได้นะครับ ปึ๊บ ตั้งแบบนี้ให้มันเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็สามารถดูได้แบบเต็มตาเลยเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันในส่วนของลำโพงกันบ้างนะครับ รุ่นนี้จะเป็นลำโพง2ตัวนะครับ หรือว่าลำโพงคู่นั่นเอง
ที่อยู่ข้างเธอ
อันนี้เปิดสุดแล้วนะ
เขาก็แค่เพิ่งเจอ รักฉันนะเธอได้ไหม แต่ก็รู้ว่าฉัน คงทำได้แค่ใน
เบสกลางๆนะครับ
ใจ เพราะไม่กล้าเสี่ยง
เสียงคนร้องค่อนข้างคมชัดดีนะ
ไม่พร้อมที่จะ กลัวเธอ
มาดูกันในส่วนของการเล่นแอป TikTok กันบ้างเพื่อนๆ สีสันของหน้าจอถือว่าโอเคเลยนะ เล่นได้แบบสบายๆเลยครับ โอเคเพื่อนๆเรามาดูกันในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าในส่วนของการเล่นเกมน่าจะเหมาะกับเกมที่ไม่ได้ใช้กราฟิกที่มันแบบว่าหนักๆนะถ้าเป็นเกมพวก Subway อะไรแบบนี้คือเหมาะนะครับเล่นได้สบายๆเลย ถ้าเป็นพวก ROV Free Fire อาจจะไม่แนะนำนะครับเพราะว่า CPU ตัวนี้การทำงานของรุ่นนี้จะเป็นแบบ4หัวนะครับหรือว่า4คอนั่นเองนะ เหมาะสำหรับเกมแบบง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าเป็นเกมพวกนี้สบายๆเลยเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังมองหา Tablet นะครับเอาไปให้ลูกให้หลานใช้นะตัวนี้ผมถือว่าเป็นตัวเลือกที่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับหนึ่งเลยก็เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่นะแล้วก็สีสันของหน้าจอเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่เลยเพื่อนๆ กอไก่ขอไข่อะไรแบบนี้สบายๆเลยนะฮะ เอาไว้ให้เด็กท่องก่อนเปิดเรียนอะไรแบบนี้เนาะ โอเคเพื่อนๆและนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว BMAX I9 นะครับเป็น Tablet ที่ราคาประหยัดมากๆเลย 3,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่ถึง 10.1 นิ้วยังไงผมฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจของทาง BMAX ด้วยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ก็แล้วกันส่วนใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะครับอยากจะสั่งซื้อสินค้าผมก็ทิ้งลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าถ้าสั่งสินค้าใต้คลิปที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยจะได้รับสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนอย่าลืมนะครับว่าแบรนด์ BMAX เนี่ยเป็นร้านที่มี ศูนย์จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับแล้วก็ศูนย์บริการ service หลังการขายก็อยู่ภายในประเทศไทยของเราด้วยมั่นใจในเรื่องของคุณภาพก็สั่งซื้อไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ